ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะ Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
เสร็จกลับเลยอ่ะ ไปเลย
ฉันแล้วว่าชอบนะคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณนะแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
ถ้ามันจะเป็นคน ชอบคุณงับ
ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉันแล้วว่าชอบนะคุณส่วนผมน่ะชอบคุณนะแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
ถ้ามันจะเป็นคน งับ
ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ
ไม่น่ามา ไม่น่ามาเต้น
Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉันแล้วว่าชอบนะคุณส่วนผมน่ะชอบคุณนะแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ
เออเออวันนั้นแหละ
Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้
ใช่
นั่นพี่โอม
ใจผมละลาย
ปิดได้ยังแล้วไม่ถ่ายพี่เหรอ ถ่ายต่อไปเลยเหรอถ่ายต่อไปเลยเหรอ
เดี๋ยว ไปต่อไปเลยแต่หนูต้องหยุด
จบไปแล้วงับคุงป ห้าทับสามค่ะ
ไหน
เสียงนะคะให้โรงเรียนมีนบุรีของเรานะคะเป็นที่ยอมรับนะคะและเราก็ได้มีการประกาศนะคะว่าลูกๆมีนบุรีของเราเนี่ยนะได้รางวัลอะไรมาบ้างหลังจากที่ไปแข่งขัน
เสือน้ำนั้น
ซึ่งในรายการแข่งขันแต่ละประเภทก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายค่ะคุณอาค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางนะคะค่าอาหารต่างๆนะคะ
เฮ้ย
ต้อยอ่ะ
นักแสดงพร้อมแล้วนะคะ เสียงปรบมือดังๆให้กับสัญญาเดือนหก ห้าทับสี่ค่ะ
อ่ะถ่ายพี่ไว้ถ่ายพี่ไว้ กดยังกดถ่ายยัง
กดแล้ว นั่นไงพี่ข้าวฟ่างอ่ะ คิดว่านะ โอ้ โห โอ้ โห โอ้ โอ้ แม่ดื้อหน่อย ถ่ายพี่อ่ะ ถ่ายทุกคนเลย ถ่ายพี่ข้าวฟ่างด้วย หนูเห็นพี่ข้าวฟ่างอยู่
ไหน
นั่นน่ะ นั่นน่ะคนนั้นน่ะคนที่อยู่หลังพี่ว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันคล้ายๆท่าดูแต่ของหนูมันแบบ แบบแบบนี้ พี่โอ๊ค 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 พี่โอ๊ค
เรื่องลูก
เพลงมันดัง โอ้ พี่โอ๊ค พี่ข้าวฟ่าง คิดว่าพี่ข้าวฟ่างอยู่ป ห้าทับสี่มั้ง เพราะว่าเขาอยู่โรงเรียนเดียวกัน
คิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 จักว่าสาวไปอยู่ไสแต่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอ้ายยังหำฮ้อนนำเจ้าเด้ออ้ายยังหำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้าคิดถึง
ยอม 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 มีฟ้า ฟ้า อยากรู้ว่าใครมารับ
เจ้า
สุด